ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดก็ บ้านหนองเสียม ตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม นี่ครับ วันนี้ก็จิ เดี๋ยว แม่ แยกลูกครับ เดี๋ยวแม่เดียวบ่นี่ครับ ลูกชายขายแล้วครับไปส่งแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวแม่ได้อครับวันนี้เด้อ ครับ ผู้ใดสนใจครับ แม่ก็ผสมแล้วครับไปรุ่นเอาครับ โค้มตัวครับพอพันแดงครับ ที่ลงคลิปไปนั่นแหละครับความสูงแม่ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบครับ เมื่อหูดีเชียงดีครับ ปล่อยกินหญ้าเลยบ่ห่วงลูกเลยครับ โอ้ ครับนั่นแหละแข้งขาดีเล็บดีรับประกันทุกถอน รับประกันเดือนหนึงแหละครับ รับประกันสากลครับ ได้ใหญ่ได้ยาวดีครับได้สดดีครับงัวลูกแรกครับ ลูกสองต่อไปครับผม เปิดลดราคาเลยครับ พอขายลูกไปแล้วครับเดี๋ยวแม่ ครับ ราคาแม่ หมื่นห้าพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีครับ ตัวอีสานบ้านเฮาครับ เอา แม่บอกไงครับเอาไปเลี้ยงครับ หูดีว่ามันงัวตัวนี้แหละครับเลี้ยงหูง่าย จับได้บายได้จูงนี่ย่างงามๆเลยครับ ขึ้นรถก็ง่ายสำลีเลยนี่ไม่ได้ยากได้ชันเลย เป็นตะเลี้ยงคัก โอ้ยก็มันถือเลขมื้อนี้มันเจ็บไว้แล้วครับ <laughs> เลขกันบ่ถือซะโอ้ย ถือยากถือแค้นนะเลขกันเลย เอาเอาล่ะครับ หมื่นห้าพันห้าร้อยงวดตัวบางไงเนี่ยครับ ไปรุ่น ให้ก็ซื้องวดหน่อยสาวหน่อยอยู่ดอกมันบ่เสียเวลาอันนี้มันบ่เสียเวลาครับนี่ ไปรุ่นเอาเลยครับรุ่นเอาลูกมันเลยครับ แม่บอกไง สนใจก็ทักมาโทรมาเลยส่งให้เลยครับนี่ส่ง ตัวผู้ก็ไปส่งให้เพิ่นแล้วมันก็แล่นกลับมานี่ นี่ก็ถ่ายอยู่ประมาณ สี่โมงสี่โมงกว่าๆครับ ลงมาถ่ายอยู่ไฮ่นานี่ครับนั่นแหละครับนั่นแหละ ตัวก็ศูนย์เก้าเจ็ดสองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับสุภาพฟาร์มครับ ส่งให้เลยพี่น้องเอาส่งมาไกลๆครับนั่นแหละ ไปกินหญ้าน้ำหมูเลยบ่ห่วงหมูเลยนี่ว่าบ่ห่วงลูกเลยว่ะบ่ห่วงเลยว่ะโอ้ มันตัวหนึ่งนี่โว้ยปล่อยบ่ได้แล้ววนละตานตานแหละครับ ห่วงลูกหาลูกเสียขาดหมดแล้วกันผูกไว้ ถ้าเห็นบรรยากาศสิดอก ยามใดผู้คนสิตกก็ได้นี่แห้งหมดแล้วครับ เล่ม กินดินกินหญ้าอยู่นี่มันบ่มีหญ้าสิกินดอกเพราะมีเฟียง ก็เลยเล่มเนี่ย สิยังใช้ก็บ่มีอยู่ดอก ครับแต่มัน เป็นดินแห้งๆมันแห้งก็นี่นี่ใครอยู่มันเป็นดินทราย ก็เลยเล่มครับ เอาครับพี่น้อง สนใจก็ทักมาโทรมา ผมก็ว่ามันเป็นตะเลียงคุ้มจังคุ้มอยู่แหละมันบ่เป็นงัวตัวน้อย ครับเอา ก็ขอขอบคุณขอบคุณครับขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ